เรื่อง ข่าวที่ไม่มีใครลืม เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะใครบางคนไปเห็นเรื่องที่ไม่ควรเห็น และมีคนเอาไปเล่าต่อ
เอาดีออกัส จริงป่ะที่เห็นเหมยกับไอ้ปั้นทำเรื่องงั้นอะ
เออเรื่องจริงเพื่อน กูไม่ได้โม้ กูเห็นกับตาเลยนะเว้ย
เฮ้ย พอเหอะ มันเรื่องส่วนตัวเขานะเว้ย
ก็แค่ทดลองไปเอง ใครจะคิดมันจะดังขนาดนี้วะ
ข่าวลือที่ทั้งสี่คนได้พูดกระจายออกไปจนกลุ่มเพื่อนได้รู้ความจริง
เพื่อนดูดิ คนนั้นอะใช่เหมยลี่ในข่าวลือป่าวะ
ขอร้องอะอย่าพูดถึงเรื่องนั้นได้ไหม
ก็จะอายอะไรในเมื่อมันเป็นเรื่องจริงอะ
เขารู้กันหมดแล้วเหมยลี่
เสียงหัวเราะดังขึ้นทุกวันจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน
เธอ ไม่เอาสิ อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวเรื่องมันก็ค่อยเงียบไปเองแหละ เขาอยู่ข้างๆเธอเสมอนะ
มันไม่เงียบหรอกข้าวปั้น เขามองไปทางไหนมันก็มีแต่คนทำสายตารังเกียจใส่เขาอะเขาเครียดมากเลย เขาอยากจะตายไปเลย เขาไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วอะ
เหมยลี่ที่รับความจริงไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจกระโดดตึกไป วันรุ่งขึ้นโต๊ะเรียนของเหมยลี่ก็ว่างเปล่า
เฮ้ยพวกมึงรู้ยังอะเรื่องที่ไอ้เหมยลี่มันกระโดดตึกอะ
ฮะ เรื่องจริงเหรอวะ ไอ้เหมยลี่มันโดดตึกตายมาแล้วจริงๆเหรอ แม่งรู้สึกผิดเลยว่ะ แล้วมึงไปล้อมันทำไมกันน่ะ
พวกมึงอะไม่น่าไปล้อมันเลยเป็นเรื่องเลยไงทีเนี้ย
ข้าวปั้นหลังจากเครียดจนไม่รู้ว่าจะทำอะไร เขาจึงเลือกที่จะไปคุยกับเพื่อนที่เล่าเรื่อง
อะไรวะอยู่ๆฝนก็ตกมารวดเดียวเลย งั้นรอฝนอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
นั่นดิ เฮ้ย ไอ้เขาบ้านมาเดินตากฝนมาทำไมคนเดียวน่ะ
ออกัส มาด้วยกันหน่อยสิ
แต่มันฝนตกอยู่นะเพื่อน เออได้ได้ แต่รีบหน่อยนะ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้าน ไอยีนรออยู่ตรงนี้นะ
มึงรู้ปะแฟนกูต้องมาร้องไห้ทุกคืนเพราะใครอะ ก็นี่ไง ที่มึงเอามาล้อกันด้วยความสนุกอะจนทำให้เรื่องต้องจบแบบนี้อะ
กูก็ไม่ตั้งใจให้มันมาจบแบบนี้เหมือนกันเว้ย มึงก็ใจเย็นๆก่อนดิ
ใจเย็นอะไร พวกมึงทำกันแบบนี้อะ มึงไปกับกูดีกว่า
และคิดว่าความตายจะจบทุกอย่าง แต่ความรู้สึกผิดไม่เคยตายตาม
เชี่ย เมื่อคืนกูฝันเห็นเหมยลี่ด้วย ยืนจ้องตากูไม่กระพริบเลย โคตรน่ากลัว
เออ กูก็ได้ยิน เสียงเหมือนมันเรียกชื่อกูทุกคืนเลยอะ
งานเสร็จสักที กว่าจะได้กลับบ้านปาไป2 ทุ่มแล้วเนี่ย
จริงเพื่อนกูหิวแทบแย่แล้วเออ ว่าแต่เรื่องเหมยลี่มึงว่าไงวะ
ไม่รู้ดิ แต่พอเป็นเรื่องเนี้ยโคตรรู้สึกผิดเลยว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มึงเพิ่งจะมาคิดได้กันตอนนี้เหรอ มึงต้องรอให้กูตายก่อนใช่ไหมมึงถึงจะคิดได้อะ
เฮ้ยเหมยลี่กูขอโทษกูขอโทษกูไม่ตั้งใจปล่อยกูไปเถอะ
ขอโทษ ขอโทษตอนนี้เนี่ยนะ ขอโทษตอนนี้แล้วมันแก้ไขอะไรได้ด้วยเหรอ
ตั้งแต่วันนั้นเพื่อนในกลุ่มของเราก็หายไปทีละคน จนไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย
เออ ถ้าวันนั้นเราไม่ล้อมันนะ เรื่องมันจะเลยเถิดมาขนาดนี้ไหมวะ
นั่นสินะ ไม่น่าเลย
ตัวละคร กิบ ผู้เล่าเรื่อง ข้าวปั้น แฟนของฝ่ายหญิง ออกัส คนเห็นเหตุการณ์ ริว เพื่อนชอบล้อ องศา เพื่อนสายคุย แอ๊ก เพื่อนที่รู้สึกผิดภายหลัง ยีน เพื่อนที่พยายามห้ามแต่ไม่สำเร็จ เหมยลี่ นักเรียนหญิง เรื่อง ข่าวที่ไม่มีใครลืม